มาทำเมนูน้ำพริกเห็ดนะคะ ของเรานี่จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือแปรรูปจากเห็ดนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกเห็ดนี่ก็คือเราจะนำเห็ดที่อยู่ในฟาร์มเรานะคะ เห็ดสดๆมาทำน้ำพริกนะคะ สูตรนี้ก็จะมีเห็ดนะคะ ใช้เห็ด 3 กิโลนะคะ 3 กิโลต่อสูตร แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งกิโลต่อสูตร กระเทียมครึ่งกิโลต่อสูตรนะคะ แล้วก็มีหอมแดงครึ่งกิโลนะคะ ต่อสูตร แล้วก็พริกใหญ่นะคะพริกใหญ่นี่เราจะใช้2 ขีดนะคะ2 ขีดต่อสูตร แล้วก็พริกเกลือไม่ใช่ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ เกลือป่นผสม 4 ช้อนโต๊ะนะคะในสูตร เพราะฉะนั้นนี่คือหลักๆนะคะ แล้วก็พริกป่น2 ขีดนะคะ ถ้าเราอยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ค่อยเติมหลังจากที่แต่ละคนชอบไปนะคะ อันนี้คือสูตรน้ำพริกของฟาร์มเห็ดของเรา